PPV ขนาดใหญ่ค่ะ ถ้าอยากได้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ กับคลิปนี้ที่ไอจะมาแนะนำคุณลูกค้านะคะ คันนี้เลยค่ะ Ford Everest นะคะ ปี 2020 นะคะ เครื่อง 2,000 ดีเซลเทอร์โบนะ และที่สำคัญนะคะ ราคาประหยัดลงหลายแสนเลย คันนี้มาในราคา 1,50,000 บาท บอกเลยว่า 1,50,000 บาทคันนี้นะคะ สภาพเลขไมล์ทุกอย่างรถพร้อมใช้งานมากๆนะ แล้ววันนี้ไอจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเขามีความพิเศษยังไง พูดถึงด้านหน้าของเขาก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขากระจังหน้าที่เห็นอยู่เป็นกระจังหน้าหกเหลี่ยมนะคะพร้อมโลโก้ม้าที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้กระจังหน้าเดิมนะคะ อันนี้เราได้มาจากเจ้าของเดิม ส่วนด้านหน้าที่ไอพูดถึงนะคะ คือถ้าเป็นรถ SUV หรือ PPV ของแบรนด์อื่นนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ คันนี้เขาให้มาเนาะ Ford Everest คันนี้เขาให้มาเป็นกระจังหน้า 3 สี ซึ่งแต่ละสีนะคะ มันพิเศษอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว สีด้านล่างนะคะ สีแรกนะคะจะเป็นสีเทา สีด้านบนนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนาะถ้าเป็นของเดิมอาจจะเป็นโครเมียม แต่ตัวนี้จะได้มาเป็นสีดำด้านนะคะ ความปลอดภัยของเขาค่อนข้าง safety เลยนะคะ อันนี้ให้ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ มาถึง 4 จุดเลย เรามาดูในส่วนของล้อของแม็กของยางกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็คือแม็กเดิมจากศูนย์นะคะ เป็นยางขอบ 20 นะคะ เป็นยางใหม่พร้อมใช้งานลูกค้าได้ไปนะคะ รับประกันและรับรองเลยว่าใช้งานกันยาวๆนะคะ คันนี้ใครที่หารถครอบครัวอยู่ ไอบอกเลยว่าเป็น PPV ขนาดใหญ่ที่อยากแนะนำและตอบโจทย์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพออปชั่นต่างๆ ที่เขาให้มานะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้ก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขาอันนี้ให้มาเป็นโครเมียมขนาดใหญ่เลย ในส่วนของตัวจับนะคะ ตัวเปิดรถนะ อันนี้ก็จะมี keyless มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะในส่วนของขอบยางอันนี้เรียกว่าสมบูรณ์ 100%นะคะ อันนี้ให้กันสาดมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้พิเศษยังไงต้องบอกเลยนะคะว่า Ford Everest นะคะเขาพูดกันว่าเป็น PPV ขนาดใหญ่ที่ช่วงล่างนะคะ ค่อนข้างดี ดีที่สุดเลยแหละในเรื่องของการเกาะถนนนะคะ แล้วก็body ตัวถังที่แข็งแรง อ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าโลโก้ Ford Everest นะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย เซ็นเซอร์ให้มานะคะ ครบ 4 จุดนะ อันนี้ก็เรียกว่าด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ เปิดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเปิดท้ายไฟฟ้านะคะอ่ะเราดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า อันนี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลยนะคะ รถเขาสวยมากนะคะ เรียกได้ว่ารถไม่เคยทำสีเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะน็อตไม่เคยมีขยับนะอ่ะในส่วนของอุปกรณ์เขาบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ได้อุปกรณ์มาครบเลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่เคยใช้งานเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมนะอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านท้ายเนาะด้านท้ายของเขาต้องบอกเลยว่าเบาะของเขานะ อันนี้ก็เรียกว่า 50-50 นะคะ และที่สำคัญปรับแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ กดทีละ1ครั้งแบบนี้นะคะ ก็จะพับลงประมาณนี้เลยนะคะ เราไปดูออปชันด้านหน้ากันบ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า ไอลืมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่ารถมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่บอกเลยว่าบันไดข้างของเขาอันนี้ใช้งานได้จริงนะ ลูกค้าขึ้นเหยียบนะคะ 3 คนก็ไม่หักไม่ขยับนะ บอกเลยว่าเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์จริง ๆนะคะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ มีความแข็งแรงและทนทานนะคะ คันนี้นะไม่ว่าจะเป็นกล่อง CCU นะคะ หรือว่าหัวฉีดของเขานะคะ อันนี้ก็มาจากฝั่งยุโรปเลยนะคะ เป็นของบอส เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ออปชันของเขาเรียกได้ว่าล้นๆเลยนะคะ ในส่วนของจอเขาอันนี้ก็จะเป็นจอ touch screen แล้วนะคะ มี navigator มาให้ และที่สำคัญที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ คือเขามีซันรูฟนะคะ เป็น panoramic sunroof นะคะ อันนี้เขาก็ให้มาด้วยเหมือนกันภายในของเขาสะอาดสะอ้านมากนะอ่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยและที่สำคัญไมล์น้อยมาก รถปี 20 ไมล์หลักหมื่นนะอ่ะเราดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้เขาให้มาเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคะ ทั้ง 3 แถวนะคะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ากว้างแล้วก็มีออปชันอะไรบ้างที่อยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะคันนี้รถเขาเป็นรถค่อนข้างใหญ่เนาะถ้าสมมุติว่ามีแอร์แค่ฝั่งด้านหน้าก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เขามีแอร์ทุกจุดเลย เรียกจะว่าหลาวรอบคันเลยนะคันนี้ก็คือให้ในส่วนของออปชั่นจัดเต็มความสะดวกสบายนะคะ อันนี้สามารถปรับได้เลยนะคะ ฝั่งนี้เลยนะ ไม่ต้องเอื้อมไปจนถึงฝั่งคนขับ ไม่ต้องไปจนถึงคอนโซลด้านหน้าเขามีปรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้เบาะ โซนแถว2นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นที่พักแขนเนาะช่องใส่แก้วน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นออปชันที่เรียกได้ว่า รถหรูๆรถพรีเมียมต้องมีนะคะ และคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0832222203 นะคะ สนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ฝากFord Everest คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำมาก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 เลยนะคะ ในโชว์รูมกฤษดาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย